สุภาษิตบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สิบสองคนสุขุมเห็นอันตรายและซ่อนตัวเสียแต่คนรู้น้อยเดินเลื่อยไปและรับอันตรายนั้นในสุภาษิตข้อนี้เหมือนกับในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อที่สามคนสุขุมภาษาฮีบรูใช้คำว่าอาลูมหมายถึงคนฉลาดสามารถคาดหวังได้เลยว่าถ้าคนนี้เป็นคนฉลาดพอเขาเห็นภัยเห็นปัญหาเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงหลบหลีกให้พ้นจากปัญหาไม่ซื่อๆบื้อๆเดินเข้าไปหาปัญหานั้นเหมือนอย่างดาวิดที่หลีกเลี่ยงหลบหลีกจากการตามล่าของซาอูลหลายต่อหลายครั้งในทางตรงกันข้ามคนโง่เขลาในพระคัมภีร์ตอนนี้ใช้ว่าคนรู้น้อยแต่ความหมายคือคนโง่เขลาหรือว่าคนไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยจะล้มเหลวในการหลีกเลี่ยงไม่ตกไปสู่ปัญหาคือเวลามีหลุมพรางแกก็จะเดินตกไปในหลุมพรางขึ้นมาอีกหลุมนึงก็ตกไปอีกหลุมหนึ่งฮะอันนี้เรียกว่าคนไม่รู้หรือว่าคนรู้น้อยหรือว่าคนเขลาถ้าในพระคัมภีร์พูดถึงคนเขลาคงต้องยกให้นาบาลในหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบห้าไม่รู้เลยว่าตัวเองก่อเรื่องมากขนาดไหนแล้วก็จะนำหายนะมาสู่ตนและครอบครัวมากขนาดไหนในอพยพบทที่เก้าตอนที่โมเสสมาเฝ้าฟาโรห์แล้วบอกว่าให้ปล่อยคนอิสราเอลไปแต่ฟาโรห์ไม่ยอมแล้วก็มีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นในอพยพบทที่เก้าข้อที่สิบเก้าโมเสสบอกว่าพระเจ้าจะให้มีลูกเห็บตกลงมาดังนั้นจงบอกให้ฝูงสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ผู้คนทั้งหลายเนี่ยหลบเข้ามาในที่ร่มไม่งั้นจะถูกลูกเห็บตกมาทับตายหมดปรากฏว่าในอพยพบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบบรรดาข้าราชการของฟาโรห์ที่เกรงกลัวพระดำรัสของพระเจ้าก็ให้ทาสและฝูงสัตว์ของตนหลบเข้าไปในบ้านแต่ผู้ที่ไม่สนใจพระดำรัสนั้นก็ปล่อยให้ทาสและฝูงสัตว์อยู่ในทุ่งนาแล้วปรากฏว่าก็มีลูกเห็บตกมาจริงๆทั้งทาสและก็ฝูงสัตว์เหล่านั้นก็ตายเสียสิ้นที่อยู่ในทุ่งนานั้นคนเหล่านั้นที่ตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องเป็นคนมีปัญญาเขาก็เลยรอดภัยพิบัติแต่คนเหล่านั้นที่ปฏิเสธไม่สนใจไม่ใส่ใจคำเตือนจากพระคำของพระเจ้าเป็นคนโง่เขลาและเขากำลังนำตัวเขาเองและคนที่เกี่ยวข้องกับเขาไปสู่อันตรายเมื่อโนอาห์ได้รับคำเตือนจากพระเจ้าโนอาห์ได้สร้างเรือใหญ่ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดโดยความเชื่อนั้นโนอาห์จึงได้สร้างเรือและเขาและครอบครัวจึงปลอดภัยเพราะเขาตอบสนองต่อคำเตือนจากพระเจ้าอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องเขารู้ว่าอันตรายอยู่ข้างหน้าเขาก็เลยซ่อนตัวเสียแล้วก็ปลอดภัยคนมีปัญญาจะเห็นภัยล่วงหน้าในที่นี้รวมถึงการมองเห็นความชั่วที่ขัดต่อพระประสงค์ของพระเจ้าหรือขัดต่อพระคำของพระเจ้าหรือเห็นว่าสิ่งเนี้ยการกระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่น่าเกลียดในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วพอคนมีปัญญามองเห็นเขาจะไม่เพียงแค่เห็นแค่นั้นเขาจะหลีกเลี่ยงมันเขาจะไม่พยายามเดินไปในเส้นทางแห่งความชั่วนั้นเพราะว่าเขามองเห็นผลกระทบอันน่าเศร้าของความบาปว่าถ้าหากดำเนินชีวิตปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามกิเลสตัณหาของเนื้อหนังตามความชั่วหรือตามทางแห่งโลกนี้มันจะมีอันตรายสักเพียงไรพอเขาเห็นเขาก็เลยหลีกเลี่ยงซ่อนตัวที่นี่หมายถึงว่าไม่ได้ทำอะไรหมายถึงว่าหลีกเลี่ยงไม่ใช่ไปแอบซ่อนไม่ใช่หมายถึงหลีกเลี่ยงไม่ไปในเส้นทางนั้น ซึ่งการที่เขามองเห็นอันตรายล่วงหน้านี้จะทำให้เขาเกลียดชังความบาปและไม่อยากจะเดินไปในทางแห่งบาปนั้นและเมื่อถึงแม้ว่าเขาจะผิดพลาดพลั้งบาปไปเพราะว่าเขาเห็นอันตรายว่าหากฉันจมอยู่ในบาปนี้ต่อไปชีวิตฉันพังแน่ครอบครัวฉันพังแน่เขาจะรีบกลับใจสารภาพบาปละทิ้งบาปแล้วหันกลับมาเดินในทางที่ถูกต้องอย่างเงี้ยเรียกว่าซ่อนตัวอย่างเนี้ยเรียกว่าหลีกเลี่ยงจากภัยพิบัติอันตรายที่จะมาถึงวันนี้เราเป็นคนมีปัญญาพระเจ้าให้ปัญญาแก่เราพระองค์ส่งคำเตือนมาสู่เราว่าอย่าเดินไปในทางชั่วร้ายแห่งโลกนี้อย่าไล่ตามสิ่งของอนิจจังแห่งโลกนี้แต่จงเข้ามาหาพระเจ้าเดินในทางของพระองค์เข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์แล้วเราจะปลอดภัยให้เราหลีกเลี่ยงกับดักแห่งโลกนี้กับดักแห่งความชั่วร้ายและมาเดินอยู่ในทางของพระเจ้าซ่อนตัวอยู่ในพระองค์แต่คนโง่เขลานั้นจะเดินต่อไปเดินไปโดยไม่มองเห็นอันตรายไม่รู้ตัวแล้วในสุดเขาจะติดกับดักและเขาจะถูกลงโทษและเขาจะจมอยู่ในบาปและพบกับหายนะแห่งบาปนั้นคนเหล่านั้นที่โง่เขลาเขาเดินไปในทางบาปแบบไม่กลัวไม่มีความกังวลใดๆที่จะทำบาปซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับคนเหล่านั้นที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตเมื่อเขาพลาดพลั้งทำบาปไปเขาจะไม่สบายใจเขาจะวิตกกังวลเมื่อเขาอยู่ในบาปเขาจะไม่สบายใจเขาไม่สามารถชื่นชมยินดีได้เมื่อเขาอยู่ในบาปอันนี้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตเป็นคนที่มีปัญญาจากพระเจ้าแต่แม้ท่านมีสายตาที่มองเห็นอันตรายแล้วแต่ถ้าท่านไม่หลีกออกมาท่านก็กลายเป็นคนมีปัญญาผู้ดำเนินชีวิตอย่างโง่เขลานั่นเองดังนั้นวันนี้หากเราผิดพลาดพลั้งบาปไปเราสะดุดล้มลงให้เราลุกขึ้นมากลับใจใหม่และเดินในทางที่ถูกต้องเพราะเรารู้ว่าข้างหน้าเป็นอันตรายอย่าเดินไปแต่คนโง่เขลาหรือคนไม่รู้คนรู้น้อยคนไม่รู้เขาไม่รู้เรื่องเขายังเดินต่อไปอันนั้นถ้าเราเตือนได้ก็เตือนแต่ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังก็คงต้องปล่อยให้เขาเดินไปแต่ว่าทางนั้นเป็นทางอันตรายสองเปโตรบทที่สามข้อที่สิบแต่ว่าวันขององค์ผู้เป็นเจ้านั้นจะมาเหมือนอย่างขโมยมาในวันนั้นฟ้าจะหายลับไปด้วยเสียงดังกึกก้องและโลกธาตุจะสลายไปด้วยไฟและแผ่นดินกับสิ่งสารพัดที่อยู่ในนั้นจะถูกเผาไหม้จนหมดสิ้นคนมีปัญญาเอ๋ยคนมีสายตาฝ่ายวิญญาณเอ๋ยจงรู้ความจริงนี้ว่าอีกไม่นานสิ่งสารพัดในโลกนี้ทั้งหมดจะถูกทำลายไปด้วยไฟถูกเผาไหม้ไปจนหมดสิ้นและไม่เกี่ยวข้องกับเราอีกเลยต่อไปชั่วนิรันดร์พระเยซูจะมาอย่างขโมยมาอย่างไม่รู้ตัวอย่างปัจจุบันทันด่วนดังนั้นเราทั้งหลายผู้รู้แล้วมีปัญญาจากพระเจ้าพระองค์เปิดเผยผ่านพระคำของพระเจ้าจงดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาอย่าไล่ตามสิ่งของในโลกนี้เพราะว่าของทุกอย่างในโลกนี้มีเอาไว้เพื่อเป็นฟืนสำหรับการเผาในวันสุดท้ายเท่านั้นเองแต่ให้เราเลือกดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาหลีกเลี่ยงหายนะซ่อนตัวเสียแล้วเดินไปในทางที่ถูกต้องทางแห่งพระพรเพราะว่าในวันที่พระเจ้าเสด็จกลับมานั้นเราจะไม่เสียใจจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา